ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้ก็เดินทางนะนั่งเครื่องบินจากจังหวัดตราดมาลงที่สุวรรณภูมิ นะแล้วก็ เข้าที่พักแล้ว เมื่อสักครู่นี้นั่งแท็กซี่มา ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาที นะนั่งแท็กซี่จากสุวรรณภูมิมาที่ดอนเมือง นะก็ใช้เวลาสี่สิบกว่านาทีสี่สิบกว่ากิโลเมตร แท็กซี่เขาก็นะราคาเขาอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยแปดสิบบาทนะ ก็เลยบอกว่าอ่ะโยมเอาไปสักหกร้อยนะเป็นค่าขนม ค่าขนมลูกๆที่บ้านแล้วกัน ญาติโยมทุกท่านนะวันนี้ก็เป็นช่วงเวลานะที่ นะเราทุกคน ได้พักผ่อนเต็มอิ่มนะสองวันเสาร์กับอาทิตย์ แล้วก็พรุ่งนี้จะต้องไปสู้กับอะไรก็ไม่รู้ที่คาดเดาไม่ออก นะเพราะว่างานแต่ละวันมันก็มีรูปแบบเปลี่ยนไปเรื่อย นะยุทธศาสตร์บางอย่างที่เขาวางแผนกันไว้ ก็เมื่อก่อนอาจจะได้สักห้าปี สี่ปีแต่เดี๋ยวนี้ ต้องว่ากันถึงประมาณสองปี ต้องพูดถึงสองปีเพราะว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก เมื่อโลกเปลี่ยนแปลงเร็ว แผนบางอย่างที่วางไว้หลักการบางอย่างที่วางไว้มันก็อาจจะต้อง ปรับเปลี่ยนให้ทัน งั้นการวางยุทธศาสตร์อะไรบางอย่างเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาแค่ประมาณสองปีสามปี แต่อย่างหนึ่งที่มันเปลี่ยนไม่ได้ก็คือโครงสร้างหลักๆนะโครงสร้างหลักคือเรื่องของคุณธรรมความดี ศีลธรรมจริยธรรม นะควรที่จะต้องวางหลักกันแบบยาวๆเรียกกันว่าทั้งชีวิตเลยทีเดียว นะวันนี้ไม่ทราบนะโยมว่าโยมไปเจออะไรกันมาบ้าง วันนี้หลายบ้านติดโควิด นะยังไอกันคอกแคกพอสมควร แล้วก็บางบ้านที่เสียชีวิตกันไป ก็ต้องขอแสดงความเห็นใจ นะพระอาจารย์จะไม่ใช้คำว่าขอแสดงความเสียใจ เพราะว่า ถ้าพระใช้คำว่าเสียใจเนี่ยคือพระพุทธเจ้าพยายามไม่ให้พระเสียใจกับดีใจ นะไม่ให้ดาวดาวอัพอัพแต่พระพุทธเจ้าจะให้พระเนี่ยฝึกอยู่กลางๆไอ้ครั้นจะ เจอใครเขาประสบความสำเร็จแล้วเราใช้คำว่าขอแสดงความดีใจด้วยเนี่ย ก็อาจจะดูไม่เหมาะไม่ควรกับพระ นะไม่ควรแสดงอาการแบบ ดีใจรื่นเริงหรือว่าเสียใจ แต่พยายามให้ใช้กลางๆ อาตมาก็เลยมักจะใช้คำว่า ขอแสดงความเข้าใจ ขอแสดงความเข้าใจเป็นคำกลางแล้ว แสดงความเข้าใจว่า วันนี้บ้านของโยมมีคนเสียชีวิตไป ขอแสดงความเข้าใจ พอแสดงบอกว่าแสดงความเข้าใจปั๊บเนี่ยนะ มันจะเป็นคำที่เป็นกลางว่า เข้าใจนะตอนนี้ที่โยมกำลังเสียใจพระเข้าใจโยม พระเข้าใจโยมว่าความเสียใจ ก็มีบ้าง เวลาพอโยมดีใจพระก็บอกว่าอ่ะขอแสดงความเข้าใจนะโยม ขอแสดงความเข้าใจ ก็คือเข้าใจว่าชีวิตบางช่วงเนี่ยช่วงนี้มันก็ดีบ้าง นะบางช่วงโยมเสียใจพระก็เข้าใจนะโยมก็ดีบ้าง เสียบ้าง มันเป็นเรื่องธรรมดา มันจะลงมาอยู่ที่คำว่าธรรมดา ไม่ว่าโยมจะเจอเรื่องดีเรื่องร้ายพระก็จะใช้คำว่า อาตมาขอแสดงความเข้าใจในครอบครัวของโยมนะ เวลาสามเณรร้องไห้มา งอแง นะอยากกลับบ้านคิดถึงโยมแม่อยากจะกอดโยมแม่อยากจะขี่หลังโยมพ่ออะไรเงี้ย บอกไม่ได้เณร นะพระอาจารย์แสดงความเข้าใจเณรนะ เข้าใจว่าคนเราห่างบ้านมาก็มีบ้าง นะมีบ้างที่จะคิดถึงบ้าน แต่ความคิดถึง นะเณรก็ต้องเรียนรู้ความคิดถึง นะเรียนรู้ว่าความคิดถึงมันก็เป็น ความห่วงหาอาวรณ์เป็นทุกข์ชนิดหนึ่ง เป็นความทุกข์ชนิดหนึ่งที่ ทำให้เรารู้สึกว่า ชีวิตของเราเนี่ย มันมีทุกข์เพราะความคิดถึง เวลาพอเณรดีใจอะไรเวลาเณรดีใจได้ของที่ได้ดั่งใจ ก็จะบอกอาทำขอแสดงความเข้าใจเณรนะ เณรก็จะรู้ทันทีว่าอ๋อ พอบอกแสดงความเข้าใจ ของที่ได้ได้ดั่งใจ มันก็อาจจะมีอาการเสียไปบ้าง สิ่งที่ได้ความเสียใจมามันก็อาจจะมีความดีใจกำลังคอยอยู่ สิ่งที่ได้ความดีใจมันอาจจะมีความเสียใจคอยอยู่ งั้นขอแสดงความเข้าใจ งั้นบ้านใดที่ติดโควิดจน คนในบ้านเสียชีวิตไปก็ขอแสดงความเข้าใจนะโยม เข้าใจถึงหัวอกของโยม ว่าคนอยู่กันมานานก็มีผูกพันกันรักกันจนกระทั่ง บางทีก็ อาจจะคิดถึงกันจนร้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือดได้ก็ขอแสดงความเข้าใจ แล้วก็จะเป็นเพื่อนร่วมปฏิบัติกันไป นะไม่ทอดทิ้งกัน วันนี้ก็ให้ญาติโยมช่วยกัน ตอนนี้คนดูในเพจของเราค่อนข้างจะ น้อยหน่อย นะโยมก็ช่วยกันกระตุ้นการมองเห็นนิดนึงนะช่วยกันกด ที่มันมีลูกศรว่าแชร์นะโยมก็แชร์ออกไป นะช่วยกันกระตุ้นการมองเห็น ก็ถือว่าเป็นการช่วยเผยแผ่ธรรมะอีกช่องทางหนึ่ง มาถึงที่พักแล้วเดี๋ยวก่อนที่จะได้พัก ก็สวดมนต์กันก่อนสักเล็กน้อย <coughs> เดี๋ยวเราจะสวดอิติปิโส นะสักเก้าจบสุปฏิปันโนเจ็ดจบ สวากขาโต สามจบ นะเก้าเจ็ดสาม เก้าเจ็ดสาม ตั้งใจสวดนะไม่ได้มีนัยยะของการจะไปบอกหวยบอกอะไรนะ อย่าไปคิดแบบนั้นเลย ตั้งใจโดยพร้อมเพรียงกันตั้งสติในการสวดมนต์ไม่ใช่เพื่อความศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เพื่อ ความ ขลังอ้อนวอนขอให้ใครมาดลบันดาลอะไรแต่เป็นการฝึกตนให้มีสติอยู่กับทุกๆคำที่เปล่งออกไป นะเพื่อให้จิตอยู่กับปัจจุบัน ไม่ส่งใจไปข้างนอก นะเมื่อใจของเราไม่ถูกส่งไปข้างนอกนะโยมจิตมันก็ จิตเขาก็มีพลัง ในการที่จะยกระดับจิตขึ้นไปพิจารณาธรรมะ เห็นสัจจะในทุกอย่างได้ง่ายขึ้น ตั้งใจได้พร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ลองตั้งใจสวดแล้วนับในใจนะนับในใจอิติปิโสเก้าสวากขาโตเจ็ดสุปฏิปันโนสาม อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์ สานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตัง เวทิตัพโพวินยูหิ ติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะยะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคราเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติสุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญักเกตังโลกัสสติ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด บัดนี้ เราท่านทั้งหลาย ได้สร้างบุญกุศลร่วมกันอีกวาระหนึ่งแล้ว ขอให้ได้นั่งหลับตาสำรวมใจ พิจารณาเรื่องราววันนี้อีกสักเล็กน้อย ว่าบวกลบคูณหารแล้วชีวิตติดลบหรือขาดหรือได้กำไร ได้ทำคุณกับใคร จนรู้สึกปลื้มใจ ว่าเราได้ลดตัวลดตนลดตัวลดตนลดทิฏฐิมานะ มีเรื่องกระทบกับใคร แล้วเราเป็นผู้ที่ยอมถอยหนึ่งก้าวสองก้าว ได้ยอมถอยให้กัน ได้ลดทิฏฐิมานะในเรื่องของการที่คิดจะเอาชนะแต่ฝ่ายเดียว ลองบวกลบคูณหารวันนี้ ว่าได้กำไรหรือขาดทุนชีวิตขาดทุนความคิดขาดทุนหัวใจ ว่าวันนี้มีเรื่องกระทบกับลูกหลาน แล้วคิดจะเอาชนะลูกหลาน หรือว่าลูกหลานคิดจะเอาชนะพ่อแม่ จนลืมถึงบุญคุณ ลืมถึงน้ำจิตน้ำใจ ที่ได้เลี้ยงดูกันมา บ้างหรือเปล่า วันนี้ยังมีเรื่องอาฆาตมาตร้าย ยังคิดว่าพรุ่งนี้จะจองเวรจะเอาคืนกับคนคนนั้น คนคนโน้นคนไหนๆ ยังคิดฟุ้งซ่านอยู่ด้วยเรื่องของ พยาบาทจองเวรหรือไม่ เป็นการขาดทุนความคิด เป็นการขาดทุนความรู้สึกขาดทุนหัวใจ วันนี้ได้รู้ลมหายใจ ได้มีสติมากำหนดรู้ลมหายใจสักกี่ครั้ง วันนี้ได้นึกถึงความตายกันกี่หน วันนี้ได้คิดว่าจะตายบ้างหรือเปล่า ถ้าชีวิตไม่คิดว่าจะตาย บางครั้งความโลภโมโทสันก็ยังมากมายเต็มหัวจิตหัวใจ ขาดทุนความรู้สึกขาดทุนความคิดสักกี่มากน้อย วันนี้ได้ให้ทาน ให้ธรรมะเป็นทาน ให้ข้อคิด เตือนสติใครๆบ้างหรือไม่ วันนี้ได้ให้ทานด้วยสิ่งของเป็นการสละทรัพย์ของตน เพื่อแบ่งปันให้กับคนอื่นๆหรือไม่ วันนี้ได้ให้อภัยเป็นทาน ไม่ถือโทษโกรธเคืองใครๆ ได้กี่ครั้งกี่หน วันนี้มีเรื่องเครียด จนรู้สึกอารมณ์เสีย กลด่าแม้นไม่มีคนอยู่ตรงนั้น แต่ก็อารมณ์เสีย โมโหกับตัวเองบ้างหรือไม่ เป็นการขาดทุนความคิดขาดทุนหัวใจ วันนี้อยากได้ทรัพย์ของคนอื่น อย่างไม่ถูกศีลถูกธรรมบ้างหรือไม่ วันนี้หลงเข้าใจผิด ว่าบาปเป็นบุญบุญเป็นบาป ทำดีได้ชั่วทำชั่วได้ดี บ้างหรือไม่ ถ้าวันนี้บวกลบคูณหารประเมินชีวิตตนเองแล้ว กำลังเป็นไป เพื่อความมักน้อยสันโดษ กำลังเป็นไป ด้วยการลดมานะ ลดทิฏฐิลดความยึดมั่นถือมั่นแล้ว ก็ชื่อได้ว่าวันนี้ได้กำไรของชีวิตแล้วโยม ถ้าวันนี้ได้นึกถึงความตายว่าเราต้องตายแน่ๆบ้าง ก็เป็นกำไรของชีวิตแล้วละโยม ขอให้มันสะสม สะสมความรู้สึกดีๆ สะสมความคิดดีๆ สะสมความรู้สึก ยอมถอย ดีกว่าสู้กันจนตายไปข้างหนึ่ง สะสมความอ่อนน้อมถ่อมตนเถิด จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวันโนสุขังพลัง อภิวาทนสีริศ อ่อนน้อม อภิวาทแล้วน้อมแล้ว ย่อมเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละ ถ้าวันนี้ ได้อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นผู้ที่ยอมกันบ้าง ก็ชื่อว่าได้กำไรของชีวิตแล้ว ก่อนจะได้เข้านอน ก็ขอให้เป็นพรอันสำคัญ ให้ชีวิตของเราทุกท่าน มีบุญหล่อเลี้ยงไม่ต่างจาก ของเหลวในร่างกายที่หล่อเลี้ยงทุก ทุกทุกอนูของร่างกายในทุกเซลล์ของร่างกาย ที่ได้รับการหล่อเลี้ยงจากน้ำที่สะอาด ขอให้น้ำใจของเราทุกคน จงเป็นไปเพื่อการหล่อเลี้ยงชีวิต ให้เป็นกระแสทานไหลไปสู่พระนิพพานกันโดยไว อาตมาก็ไม่ได้เก่งเกินโยม โยมก็อาจจะไม่ได้เก่งเกินพระ ก็เป็นเพื่อนร่วมกันละฝึกฝน เป็นกระดาษทราย ที่มันคอย ขัดเกลากันและกัน เพื่อที่จะให้สนิมบนเหล็ก ค่อยๆกระเทาะหมดไปทีละน้อย ชาตินี้ อาจจะทำสนิมบนเหล็กนี้ ยังไม่สิ้น แต่ก็เชื่อว่าเมื่อใช้กระดาษทราย มันขัดเกลากันไป สักวันสนิมบนเหล็กก็จะเบาบางลง ก็ขอให้ช่วยขัดเกลาซึ่งกันและกัน ถ้าเจอพระไม่ดี เราก็มีสิทธิ์ที่จะตักเตือนได้บอกได้ ด้วยท่าที ที่ มีน้ำใจและมีเมตตาและถูกกาลเทศะ ท่านก็จะได้กลับมาเป็นพระที่ดี พระก็มีโอกาสตักเตือนโยมได้ด้วยกิริยาที่เหมาะสมและสถานการณ์ที่เหมาะควร ก็ถือว่าเป็นการช่วยกันขัดเกลาซึ่งกันและกันและเป็นการรักษาศาสนาไปด้วยกัน ค่ำคืนนี้ขอส่งท่านทั้งหลายเข้าสู่ที่หลับที่นอน ขอให้หลับนอนอย่างปลอดภัย มีความสุขความเจริญด้วยกันทุกๆท่าน วันนี้การเดินทางจากจังหวัดตราดมากรุงเทพ ก็ต้องนั่งยานพาหนะหลายชนิด ก็มีอาการเมารถบ้างแต่เมื่อเข้าห้องน้ำ อาเจียนสักเล็กน้อยก็บรรเทาลงได้ เดี๋ยวมีน้ำมันหอมระเหย น้ำมันเหลืองทาจมูกซะหน่อยทาขมับซะนิด ก็ผ่อนคลายก็จะได้หลับนอนพักผ่อน วันนี้ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ ขอบุญกุศลจงสำเร็จมีแก่เราทุกๆท่าน อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลัง สาธุ